ให้ผมหน่อยพอดีว่าจะกางเต็นท์นะครับ
ส่งพี่เลย ยกล้อ
รถยนต์ที่จอดอยู่นะครับติดกับเต็นท์สุดท้ายนะครับขยับออกให้หมดเลยครับไม่ต้องกางเต็นท์นะครับ รถยนต์ขยับออก เอาไปจัดจัดจัด เอาลงมาครับ อย่าให้ถึงกองดินนะผมนะ เอาแค่คอนกรีตพอแล้วไม่ต้องถึงกองดินนะ ไป มามาแล้ว นี่ครับยกล้ออย่างนี้ครับแผลที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการยกล้อนะครับแม่ขับไปซื้อข้าวครับ แล้วแม่เบรกล้มเอง เออมันบอกขับสองล้อยากกว่าล้อเดียวเรื่องจริงมันบอกว่าเดี๋ยวจากล้อหน้าหมดแม่เบรกล้ม เออ เรื่องจริงก็จริงไปถามเลยเมื่อกี้คุยกันแล้วลงได้รถอ่ะผมไปขี่ข้าวข้าวกระจายเลยใช่ป่ะ ข้าวกระจายเลยโอ้ตายเลย สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์แปดอยู่ไหนครับไม่มาผมตัดเลยนะ